ผู้คนส่วนใหญ่รับรู้ถึงประโยชน์ของการมีรายได้หลายทาง และกับยูซานาคุณมีหลายทางเลือกให้คุณได้ใช้ประโยชน์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการเริ่มต้นธุรกิจยูซานาถึงเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณจะทำได้ กุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาวกับธุรกิจใดๆ ก็คือการช่วยเหลือผู้คนด้วยสิ่งที่พวกเขาต้องการ ที่ยูซานาทุกอย่างเริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับรางวัล ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณและ Active Nutrition ด้วยผลิตภัณฑ์ที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐาน ยูซาน่ามอบทุกสิ่งที่คุณต้องการในการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้รวมถึงเว็บไซต์ของคุณเองสำหรับคำสั่งซื้อ การฝึกอบรมเชิงลึก เครื่องมือการขายเพื่อช่วยให้ข้อความของคุณง่ายขึ้น วิดีโอการตลาดเพื่อสร้างความสนใจ ทีมสนับสนุนลูกค้า และคลังสินค้าที่จัดการคำสั่งซื้อทุกคำสั่งซื้อของลูกค้าของคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีสต็อกสินค้าเอง เรามาดูกันว่าคุณสามารถทำเงินจากธุรกิจยูซาน่าของคุณได้อย่างไร มีสองวิธีในการสร้างรายได้เพิ่มเติมกับยูซาน่า วิธีแรกคือการแบ่งปันและขายสินค้ากับลูกค้าโดยตรง และวิธีที่สองคือการสอนผู้อื่นให้ทำเช่นเดียวกัน ลูกค้าที่พึงพอใจคือเส้นเลือดสำคัญทุกธุรกิจและที่ยูซาน่าเช่นกัน คุณสามารถมั่นใจได้ในทุกคำสั่งซื้อที่ส่งให้ในนามของคุณ ธุรกิจยูซาน่าของคุณขึ้นอยู่กับการแบ่งปันสิ่งที่คุณรัก ซึ่งเป็นวิธีที่เป็นธรรมชาติที่สุดในการที่ผู้คนจะเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนบอกว่าพวกเขาเชื่อถือคำแนะนำจากคนที่รู้จักมากกว่ารูปแบบการโฆษณาอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะแชร์ข้อมูลแบบพบปะส่วนตัวหรือทางโซเชียลมีเดีย ผู้คนต้องการฟังสิ่งที่คุณจะแบ่งปัน มีลูกค้าอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือลูกค้ารายย่อย ลูกค้ารายย่อยสามารถสั่งซื้อโดยตรงจากคุณ หรือผ่านเว็บไซต์ของคุณโดยไม่ต้องสมัครสมาชิก ในฐานะลูกค้ารายย่อย พวกเขาจะจ่ายราคาเต็มสำหรับผลิตภัณฑ์ยูซาน่าที่พวกเขาซื้อ และคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทุกการขาย ประเภทลูกค้าคนที่สองคือลูกค้าผู้บริโภค พวกเขาจะสมัครเป็นสมาชิกกับยูซาน่าและจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายปลีกคุณยังสามารถเสนอให้พวกเขาเลือกสมัครใช้บริการ และรับส่วนลดเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายปลีกด้วยโปรแกรมคำสั่งซื้ออัตโนมัติของเรา เมื่อคุณแนะนำสมาชิกใหม่ และพวกเขาสมัครสมาชิกยูซาน่าทุกการขายที่พวกเขาทำ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อส่วนบุคคล หรือการขายให้กับลูกค้าที่พวกเขาแนะนำก็จะสร้างคะแนน คะแนนเหล่านี้เรียกว่าคะแนนปริมาณการขาย หรือเรียกย่อว่า เอส วี พี เอส วี พี เป็นส่วนสำคัญของแผนจ่ายค่าตอบแทนของยูซาน่า เพราะคะแนนเหล่านี้เป็นคะแนนที่กำหนดให้กับผลิตภัณฑ์ยูซาน่าทุกชนิด ตัวเลขนี้ใช้คำนวณทั้งค่าคอมมิชชั่นและโบนัส จากยอดขายทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยทีมที่อยู่ภายใต้คุณ ในการรับรางวัลจากยอดขายทีมของคุณ คุณจำเป็นต้องมีคุณสมบัติพร้อมรับค่าคอมมิชชั่น สามารถทำได้โดยการสร้างคะแนน เอส วี พี ส่วนตัวจำนวน หนึ่งร้อย คะแนนในทุก สี่ สัปดาห์ และหากต้องการเพิ่มศักยภาพการทำรายได้ของคุณให้มากที่สุด คุณจะต้องสร้างคะแนน เอส วี พี อย่างน้อย สองร้อย คะแนน โครงสร้างของลูกค้าและเครือข่ายทีมของคุณถูกตั้งขึ้นภายใต้ศูนย์ธุรกิจ ศูนย์ธุรกิจเป็นเสมือนร้านค้าที่ธุรกรรมออนไลน์ของคุณดำเนินการผ่านศูนย์ธุรกิจเหล่านี้ศูนย์ธุรกิจของคุณมีสองทีมที่เรียกว่าทีมซ้ายและขวา และยูซาน่าจะให้รางวัลแก่คุณจากการช่วยเหลือทั้งสองฝั่งของศูนย์ธุรกิจของคุณ เมื่อธุรกิจของคุณเติบโตขึ้น คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะวางสมาชิกทีมใหม่ของคุณที่ฝั่งซ้ายหรือขวา เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นที่มากที่สุด คุณจะต้อง balance คะแนน เอส วี พี ของทีมซ้ายและขวาของคุณ ค่าคอมมิชชั่นขึ้นอยู่กับคะแนน เอส วี พี ของทีมที่มีคะแนนน้อยกว่า และคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนจากทีมที่น้อยกว่า ตัวอย่างเช่น หากในสัปดาห์หนึ่ง ทีมซ้ายของคุณสร้างยอดขายกลุ่มรวม หนึ่งพัน เอส วี พี และทีมขวาของคุณสร้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส วี พี ในตัวอย่างนี้ทีมขวาจะมีคะแนน เอส วี พี น้อยกว่า ดังนั้นคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส วี พี ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ค่าคอมมิชชั่นนี้เป็นการเพิ่มจากค่าคอมมิชชั่นการขายใดๆที่คุณได้รับจากยอดขายส่วนบุคคล คะแนน เอส วี พี ที่เหลือในทีมที่มีคะแนนสูงกว่าจะถูกเก็บไว้ และเพิ่มเป็นยอดเริ่มต้นของสัปดาห์ถัดไป ในตัวอย่างเดียวกัน ทีมซ้ายของคุณสร้าง หนึ่งพัน เอส วี พี เจ็ดร้อยห้าสิบ ถูกใช้สำหรับค่าคอมมิชชั่นประจำสัปดาห์ ดังนั้น หนึ่งพัน ลบ เจ็ดร้อยห้าสิบ หมายความว่าคุณยังคงมี สองร้อยห้าสิบ เอส วี พี ที่จะถูกเก็บไว้สำหรับสัปดาห์ถัดไป ส่วนที่ดีที่สุดของการร่วมมือกับยูซาน่าก็คือ คุณไม่ได้ทำสิ่งนี้เพียงลำพัง เมื่อเราพูดถึงยอดขายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน เอส วี พี หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส วี พี นั้น มันไม่ได้มาจากการขายของคุณเพียงอย่างเดียว แต่มันรวมถึงการขายจากผู้คนที่คุณแนะนำให้รู้จักกับยูซาน่าและผู้ที่พวกเขาแนะนำอีกด้วย คำสั่งซื้อทั้งหมดไม่ว่าจะมาจากใครก็ตาม จะถูกนับรวมเป็นยอดขายกลุ่มประจำสัปดาห์ของคุณ และช่วยให้คุณได้รับค่าคอมมิชชั่น ที่ยูซาน่ามีระดับผู้นำที่คุณสามารถบรรลุได้เมื่อทีมของคุณเติบโตขึ้น ยิ่งทีมของคุณสร้างยอดขายมากขึ้น ระดับที่คุณสามารถบรรลุก็ยิ่งสูงขึ้น การเลื่อนระดับใหม่ของผู้นำเรียกว่าการขึ้นตำแหน่ง การขึ้นตำแหน่งแรกในเส้นทางผู้นำของคุณ เริ่มต้นด้วยการสร้างคะแนน เอส วี พี จำนวน สองร้อยห้าสิบ คะแนน ทั้งในทีมซ้ายและทีมขวาในศูนย์ธุรกิจของคุณ และเนื่องจากนี่คือยอดขายกลุ่ม คุณสามารถใช้ประโยชน์จากยอดขายของทุกคนในทีมของคุณ เพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายแรกของคุณ ในการมีสิทธิ์รับค่าคอมมิชชั่นประจำสัปดาห์ คุณเพียงแค่ต้องมีคุณสมบัติพร้อมรับค่าคอมมิชชั่น และสร้างคะแนน เอส วี พี อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน ทั้งในทีมซ้ายและขวา ทุกๆรอบ สี่ สัปดาห์ ยูซานามีหลากหลายวิธีที่คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีอื่น ๆ ในการสร้างรายได้กับยูซานาพูดคุยกับคนที่แชร์วิดีโอนี้ให้คุณ พวกเราพร้อมที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นกับยูซานา